Ally has been defeated.
เราไม่เน้นคิวครับแต่เราเน้นป้อม ก็มาดีเอาไหมล่ะ ก็ตายไปดี ก็ตายไปดี
Prepare to engage.
สวัสดีทุกคนด้วยนะครับเกมนี้ผมก็จะมาเล่นเป็น Dextra roam เหมือนเดิมเนาะ
Just say the word and I'll be there.
แต่แม่งมัน หยิบ carry มาสองตัวแต่มันหยิบมาก่อนแล้วนะ แล้วเทลมันหยิบมาตาม
I never had one.
อือหือ โอ้โหเกิน
Blood.
Failed you.
Enemy double kill.
Min Chung Horen Ewing.
An ally has been defeated.
เฮ้ย มันฮอตมันแรงจังวะ โอ้โหไอ้เหี้ยเยอะเกิน ช่างเถอะไอ้เหี้ยกูไปบนเองก็ได้ไอ้สัส
From now on, your life Retreat! Is my life.
An ally has been defeated. An ally has been defeated. An ally has been defeated. Shut down.
ก็มาดิครับ หมอทอสแล้วไงครับนั้นๆ บอกให้ ขึ้นบนไม่มีใครขึ้นกันเลยชิบหายกูต้องขึ้นมายืนเอง
Keep an eye on our might golem.
ขอเลือดหลังบ้านแล้วกันนะเพื่อน ขอเลือดหลังป้อมแล้วกัน
What's a home?
I never had one.
คือแบบหัวร้อนมากเกมนี้ คือบอกขึ้นบนมันไม่มีใครขึ้นกันเลย แล้วมันก็ไม่มีใครโลมด้วยทีนี้ กูออกของโลมมา แต่ไม่ได้ โลม
From now on,
กูต้องขึ้นมายืนบน
is my life.
อะไรครับเนี่ย ก็มาดิ ก็มาดิ เอาไหมล่ะ หนึ่งหนึ่งได้นะน้อง ถ้าไม่ข้องใจอะไรก็มาดิ ก็มาดิ ก็มาดิ
Demon, protect all that is dear to you.
ก็มาดิ หนึ่งหนึ่งได้นะ หนึ่งหนึ่งได้นะ โอ้ หนีทำไมอะครับ
Where I go, carnage follows! Vile demon blood! Where I go, carnage follows!
ไอ้เหี้ยกด อี คิว ไม่ทัน
Defeated.
ไม่งั้นได้มาหนึ่งตัวแล้วเนี่ย โอ้โห พลาดมากเลยเมื่อกี้กด อี คิว ไม่ทัน ถ้ากดทันนี่แบบได้โมทอสแล้วนะ
Retreat! I need help. Protect Tel'Annas. I'm coming to help. Pay attention to the middle lane.
ทำไมมังกรมันตีแรงจังวะ
To have fun.
Ally has been defeated.
เขาเขาบวกกันกลัวป้อมครับ
An ally has been defeated.
สายดันป้อมครับ
We've traveled for so long. When will it end?
เราไม่บวกครับ เราจะเอาป้อม
Enemy ultimate.
Just say the word.
Enemy onslaught.
ก็มาดิครับนั้นๆ
Shut down.
Violet, H P is low.
Your team has destroyed a tower.
Keep an eye on the tower.
Your tower has been destroyed.
We've traveled for so long. When will it end?
ไม่มีใครมากันใช่ไหม กูดันยาวเลยนะ มันน่าจะขึ้นมาวะ ขึ้นมาถึงสามตัวเลยนะ
What's a home?
Attention to Dragon Lane.
I never had one.
เป็นไง ฟินิกฟาร์ม มาทำไม
Demon blood!
มาทำไม ตีนี่ก็มาทำไม
Inside me!
อะไร เจ็บไปดี เกือบตายไหมล่ะมึง บอกเลยแรงมาก <laughs> อะไร ฟันไม่เข้า
Your team has destroyed a
<laughs> เทียนไม่อึดเกิน
Demon blood!
An ally has been
อือหือ ทีมกูแม่งแจกเป็นแจกเลย
We've traveled for so long. When will it end?
<laughs> ไม่คิดจะช่วยตีมังกรเลยเหรอ
What's a home? I never had.
ไม่คิดจะช่วยตีมังกรเลยเหรอ
Protect all that is dear to me.
ก็มาดิครับ เยอะเกินครับ โอ้โห เยอะเกินครับ <laughs> ไหวก็แปลกละ สี่ตัว
I go, carnage follows!
Your tower has been destroyed.
Attack the Dark Slayer.
เอาไหมล่ะ ฟินิกซ์
Eye on Abyssal Dragon.
เอาไหมล่ะ เอาไหมล่ะ
Chance to have fun. Keep an eye on Abyssal Dragon.
กูไม่ดู
Keep an
อยากดูมึงไปดูเอง
Follow!
อีเวน
Keep an eye on Abyssal Dragon. Where I go, carnage follows! From now on, my life.
ก็มาดิ ก็มาดิ
I'm coming to help.
ก็มาดิครับ
Defeated an enemy.
Dextra มันเป็น มันเป็นตัวที่แบบยืนเลนอะไรก็โหดนะ ถ้าแบบดวลหนึ่งหนึ่งเนี่ย ยืนเลน carry มันก็โหด เพราะมันกด carry ได้เลยนะ
Say the word and I'll
เพราะเลื่อยมันไกลไงประเด็น
Your team has destroyed a tower.
ยืนเลน fighter ด้วยกันเนี่ยมันก็ยังกดได้
An ally has been defeated.
เราไม่เน้น kill ครับ แต่เราเน้นป้อม
Your team has destroyed a
I never had one.
ก็มาดี เอาไหมล่ะ ก็ตายไปดี ก็ตายไปดี
Retreat!
อุ้ย โดนไอคิวตาย แต่สวยอยู่ เพื่อนได้
Min Chung Horen Ewing.
เฮ้ย มาสวยอยู่นะ เลือกตัวอาจจะแบบดูแย่นิดนึง แต่ว่ามันมาได้สวยอยู่ อะไรนะ
Just say the
กูกับไฮยาเตะคิวเยอะสุดแล้วเนี่ย โอ้โห เพิ่งรู้ตัวนะเนี่ย เอามาโลมแต่ไม่ได้โลมครับ <laughs> โอ้โห ไปแจกอีกแล้วทีมกูฮัลโหล
Onslaught.
แจกกันเยอะจังเพื่อน ก็มาดี
End. Retreat! Pay attention. Attack! Dragon Lane. Attack the
ดอกอันนี้เลยดีกว่า จะได้แรง สับทีเดียวให้มันหัวแหกไปเลย ยืนรอต่อไป <laughs>
From now on, your life is my life.
คอยมานะมันก้า หัวแบะนะ มันจะเอาดาร์กปะวะ ไม่เห็นเอา เป็นไง ไฮยาเตะแรงอะ ครับน้อนๆ
Just say the word and I'll
กูไม่ชมมึงหรอกอีเทล อีดอก ซิลตายไม่รอด
Defeated. An ally has been defeated.
เมื่อกูไม่โรมกูก็จะทำแบบนี้แหละ เดินเคลียร์คลิปเล่นๆครับ <laughs> ทีมเขาแบบน่าจะเหนื่อยเอาเรื่องอยู่นะ พอเจอ Dextra แบบนี้ครับ สายแยกดันครับ <laughs>
Just say the word and I'll be there.
แจกไปหกตัวแล้วไงอะครับนั่นนั้น อุ้ยเจ็บจุงเบย เจ็บกูก็ไม่ออกหรอกทอยอะ กูไม่กลัวมึงหรอก เอาไหมเพื่อน เอาดิเพื่อน เอ้า ดันเข้ามาแบบนี้ ถอยดีครับ ได้ป้อมเราก็ถอยดีครับ เอ็กคิวไอเชี่ยไม่ตาย โอ้โห
Ally has been defeated.
นิดเดียวเอง สวย ฮายาเตะ
Oh, Nathapadan! Evil Banen!
สวยซิล
Defeated.
ดูดิ เทลยังยิงไม่เข้าเลยอะครับ น้อนๆ เทลยิงฝั่งตรงข้ามไม่เข้าอะครับ หวังพึ่งอะไรได้อะครับ
Who needs friends to have fun?
ก็มาดิ ก็มาดิ โอ้โห มอทอสแล้วไงอะครับ สู้ Dextra ได้เหรอ ถามจริง ยืนสู้กับพี่ได้เหรอน้อง จะขายอะไรดีวะ ไม่มีอะไรต้องขาย ขายอันนี้ดีกว่า น่าจะไม่ค่อยจำเป็นละ ออกใต้เกิดเลยครับ
We've traveled for so long. When will it end?
จบเลยไหมนะ สวย เมื่อกี้ไม่ได้ดู โอเค ก็ประมาณนี้แหละครับน้องๆสำหรับการเล่น Dextra โรมแต่ไม่ได้โรมครับ ก็ถือว่าสุดอยู่ครับ มีฮายาเตะแบก แล้วก็มีผมแบกอะครับ ถึงผมจะแจกเยอะ แต่ผมเดินเคลียร์เลนทุกเลนนะครับ ก็ถือว่าแบกเพื่อนได้ดีเลยอะครับ โอเค ก็ประมาณนี้ ถ้าหากว่าใครชอบคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe นะครับ ที่สำคัญเลย อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือนกันด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเราเนาะ สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ